วัสดีครับพบกับผมเกมเมอร์เช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม rov นะครับผมวันนี้เรามาดูกิจกรรมปล่อยโคมลอยช่วงตรุษจีนกันนะครับผมรับ skin ฟรีด้วยนะเป็น skin คิวกอดนะครับหรือไอเต้าปลาไหลของเรานั่นเองนะครับก็เป็น ตำแหน่ง fighter นะครับผมเลนนัสเลเยอร์ก็เป็นตามรูปหน้าปกเลยนะ นี่เป็นแบบปลาไหลชุดเกราะนะเฟี้ยวๆเลยนะครับผมสีแดงทองนะครับผมกิจกรรมในการรับนะครับผมช่วงตรุษจีนนะก็มี เล่นตามภารกิจทุกวันนะครับผม login แล้วก็ login ครบ เจ็ด วันนะครับผมแล้วก็เข้าเล่นโหมด ห้า วี ห้า นะครับผม อันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับช่วงตรุษจีนนี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมมีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับผมถึง สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราเล่น รับรางวัลนะครับ เพื่อให้ได้โคมลอยนี่นะนี่มันจะให้เลือกรางวัลนะครับผมอันนี้จะเป็นท่าเต้นนะนี่ผมเลือกเป็นท่าเต้นคิวก่อนแล้วกัน ด้านล่างจะเป็นท่าเต้นของเครสนะครับผมปลาหมึกนะแล้วก็เป็นลูกแก้วเฟนิกซ์เราก็ยังไม่มีนะ สามกับสี่นี่เรามีแล้วนะครับอ่าเลือก แล้วก็ตรงกลางจะไม่เลือกรางวัลนะครับผมนี่ จะมี skin คิวก่อนนะครับ skin เฟนิกซ์วีล่าซิลแล้วก็เคสนะครับผมเหมือนท่าเต้นเมื่อกี้เลยนะตรงล็อกพอดีเลยอ่ะเรามีครบหมดแล้วเราจะเลือกเป็น skin คิวก่อนนะครับพอเลือกรางวัลครบแล้วเราจะหมุนตรงนี้นะ หมุนเปี้ยงปล่อยโคมลอยนะครับผมใช้ครั้งละสิบ โคมนะครับผม โคมสามารถหาได้จากการทำภารกิจด้านขวานะครับผม มีทั้งหมด สิบ ชิ้นนะสอง สี่ หก แปด สิบ ชิ้นนะครับ การันตีที่ หนึ่งร้อย โคมนะ ได้แน่นอน ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าอันเลยนะ ก็ไหลไป รหัสรองผมอ่ะ กดไปประมาณ สิบ ครั้งครับ <laughs> skin แตกอันสุดท้ายพอดีนะ เนี่ย กดไปเรื่อยๆนะ ไปอย่างไวเลยนะครับผม นี่ได้เป็นเช่าเลยนะนาตาย่านะครับ เป็น skin ตรุษจีนนะ แล้วก็มีเช่าของ วูคองด้วยนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ เราไม่มีสักอันหรอก เนี่ย ผมกดไปที่ แปด อันแล้ว ยังไม่แตกสักอันเลย ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นหรือว่า skin นะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นไม่แปลกใจ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากดใช้นะครับ มันจะมีนี่ตัวอย่างนี่เลือกใช้งานนะครับ นี่ท่าเต้นโยกไหล่ซ้ายโยกไหล่ขวานะครับผม และอันสุดท้ายนะครับผมอีกสิบโคมนะ ก็จะเป็น skin นะ เปรี้ยง นี่เทปะเทปะใส่เป็นชุดเกราะนะครับผมแบบล้ำมาก auto อาร์ชอน อาร์ชออน คิวกอดอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็เฟียวได้ใจฮะ เฟียวจัด ประมาณนี้ ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ skin ต่อไปจะแจกรางวัลอะไร แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมตรุษจีนเยอะมาก วันนี้ไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อ